เอียดแล้วก็มีเสียงผู้หญิงกรี๊ดอ้ายแล้วก็โคมบังบังบังซิลินเนี่ยหน้าถอดสีขาเข่าแขนเขินอ่อนไปหมดเลยไหลเข้าไปใต้ท้องรถมันค่อมอย่างนี้ไว้แล้วผู้หญิงก็อยู่ใต้นั้นพอดีถ้าวันนั้นน่ะไม่ได้พ่อเลี้ยงอ่ะเขาตายแน่ๆ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่รัก Sirin มีเรื่องเล่านะคะไม่เล่าไม่ได้จริงๆเรื่องนี้ Sirin ก็ลืมไปแล้วนะแต่มาเล่าวันนี้เพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องจริงและมาดามคนนั้นที่ประสบอุบัติเหตุนะคะเขามาถึงบ้านนี่เลย มาขอบคุณแล้วก็มาเล่าเหตุการณ์หลังจากนั้นให้ฟังว่าเกิดอะไรขึ้น พร้อมจะฟังกันหรือยังคะ เรื่องนี้เกิดเมื่อสามปีที่แล้วช่วงนั้นเป็นช่วงโควิดทางฝรั่งเศสก็ต้องปิดนะคะทุกคนก็ต้องอยู่บ้าน ห้ามออกไปไหนงานก็ไม่ได้ทำแต่สามารถออกไปซื้อของข้างนอกได้โดยมีใบ เอ่อต้องเขียนใบอะว่างั้นเถอะว่าจะไปไหนไปไหนกี่โมงกลับกี่โมงเราสามารถออกไปซื้อของที่ซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็ไปเยี่ยมคุณปู่ได้แล้ววันนั้น เป็นช่วงวันอีสเตอร์อากาศดีมากมีแดดแล้วก็อากาศอุ่นกำลังดี เราก็กำลังจะทำบาร์บีคิวกันแล้วก็ไปกินในสวนโต๊ะที่เพื่อนๆเห็นอยู่บ่อยๆนั่นแหละใกล้ๆเที่ยงนะคะ หลังจากที่เรากำลังเตรียมอาหารอยู่แล้ววันนั้นน่ะมันเงียบมากเลยเราจะไม่ได้ยินเสียงรถเลยเพราะรถน้อยมากนะคะเพราะว่าคนมันไม่ได้ออกมาเนาะอยู่ๆเราก็ได้ยินเสียงเอียดแล้วก็มีเสียงผู้หญิงกรี๊ดอ้ายแล้วก็โคมบังบังบัง เสียงดังมากแบบทุกคนและลูกตกใจมากลูกวิ่งมากอด Sirin ทั้งเอมม่าทั้งโนเอนะ Sirin ก็เอาแล้วคิดแล้วเกิดอุบัติเหตุแน่ๆแล้วก็ต้องเป็นอุบัติเหตุร้ายแรงแน่ๆเพราะว่าเสียงมันดังมากๆ Sirin เนี่ยหน้าถอดสีขาเข่าแขนเขินอ่อนไปหมดเลยสักพักหนึ่ง Sirin ปลอบลูกจนเขารู้สึกดีขึ้นแล้วนะคะ Sirin ก็วิ่งขึ้นไปบนบ้าน ไปหาพ่อเลี้ยงพ่อเลี้ยงอยู่ไหนพ่อเลี้ยงอยู่ไหนผัวฉันหายไปไหนเออปรากฏว่าพ่อเลี้ยงวิ่งออกไปแล้วตั้งแต่ได้ยินเสียงโครมนั่นน่ะเขาวิ่งออกไปเท้าเปล่าก่อน หลังจากนั้นเขาวิ่งเข้ามาใหม่เพื่อที่จะใส่รองเท้าเขาบอกว่ามีอุบัติเหตุ แล้วเขาก็วิ่งออกไปเลยเรารู้แล้วว่าอุบัติเหตุอ่ะมันเกิดไม่ไกลอยู่ใกล้ๆบ้าน Sirin เนี่ยแล้วเวลาไม่นานนะคะเราก็ได้ยินเสียงรถเสียงไซเรนนะรถพยาบาลมารถตำรวจมาคือใช้เวลาเร็วมาก เร็วมากๆสักพักใหญ่ๆพ่อเลี้ยงก็กลับมา Sirin ก็โอเคไหมทุกอย่างเรียบร้อยไหม พ่อเลี้ยงบอกว่าเรียบร้อยผู้หญิงไปโรงพยาบาลแล้ว แล้วซิลินถามเป็นอุบัติเหตุร้ายแรงไหมพ่อเลี้ยงพยักหน้าอืมเราก็ไม่พูดอะไร เรากินข้าวกันก่อนเพราะว่าเด็กๆก็อยู่นะหลังจากนั้นพอเด็กๆกินข้าวเสร็จเก็บโต๊ะเก็บจานเสร็จเด็กๆไปเล่น ซิลินก็ถามพ่อเลี้ยงว่าเกิดอะไรขึ้น พ่อเลี้ยงก็เล่าให้ฟังว่าเป็นมอเตอร์ไซคันใหญ่ค่ะผู้ชายขับผู้หญิงซ้อนก็เกิดอุบัติเหตุรถเก๋งชนชนมาจากด้านหลังอย่างแรงอีท่าไหนไม่รู้ผู้หญิงอะไหลเข้าไปใต้ท้องรถแล้วก็คาอยู่ที่ใต้ท้องรถอยู่ระหว่างกึ่งถนนกึ่งฟุตบาทมันค่อมอย่างนี้ไว้แล้วผู้หญิงก็อยู่ใต้นั้นพอดี ทับหน้าอกตรงนี้เขา ตอนที่พ่อเลี้ยงวิ่งไปอ่ะมีคนวิ่งออกมาอยู่แล้วแล้วกำลังจะยกรถ ยกรถเก๋งคันนี้ขึ้นเพื่อที่จะดึงผู้หญิงคนนี้ออกมาจากใต้ท้องรถพอพ่อเลี้ยงไปถึงตรงนู้นพ่อเลี้ยงเขาก็ตะโกนว่าอย่าเพิ่งยกอย่าเพิ่งยก เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าเผื่อกระดูกซี่โครงหักแล้วมันไปทิ่มในปอดถ้าเรายกออกมานะตอนนี้เราเราไม่รู้ว่ากระดูกอันนั้นน่ะมันจะไปทะลุอะไรตรงไหนหรือเปล่าแต่ดูแล้วต้องมีกระดูกหักแน่ๆเขาก็เลยต้องรอไม่ยกปล่อยให้รถทับผู้หญิงอยู่ตรงหน้าอกอยู่อย่างนี้มีคนเรียกรถตำรวจเรียกรถพยาบาลแล้วตำรวจกับรถพยาบาลกำลังจะมา ระหว่างที่เรากำลังรอรถพยาบาลมาน่ะผู้หญิงเขาแบบสติหลุดไปแล้วผู้ชายก็สติหลุดไปแล้วไอ้คนที่ขับรถเอ่อขับรถชนเขาอะมันก็ไปนั่งอยู่อีกฟากหนึ่งคือทุกคนช็อกหมด ผู้หญิงตัวสั่น กลัว พ่อเลี้ยงก็เลยก้มลงไปใต้รถเพื่อที่จะไปจับมือเขาแล้วก็ปลอบเขาว่ารถพยาบาลกำลังมาทุกอย่างจะโอเค เธอไม่เป็นอะไรแล้วเธอต้องใจเย็นๆหายใจไหวไหมเธอเจ็บตรงไหนระหว่างเนี้ยพ่อเลี้ยงคุยตลอดมีลูกกี่คนมาจากไหนคือคุยแบบให้ผู้หญิงคนนี้เขาสงบสติอารมณ์ และน่าจะเป็นสามีเขานะคะอยู่ข้างๆก็มาช่วยกันปลอบผู้หญิงคนนี้แก เออฉันนึกภาพตรงนั้นออกเลยฉันรู้ว่าพ่อเลี้ยงเนี่ยเป็นคนยังไงแล้วและฉันก็เชื่อว่าเขามีวิธีการจัดการที่ดีณเวลาตรงนั้นน่ะฉันมั่นใจว่าพ่อเลี้ยงอ่ะทำทำได้ดี จนทุกคนอ่ะสงบแล้วผู้หญิงก็ถาม ถามว่าเธอเป็นใครพ่อเลี้ยงก็บอกอ๋อฉันทำงานเป็นโค้ชนะเธอไม่ต้องห่วงถ้าเธอเลือดออก หรืออะไรเนี่ยฉันปฐมพยาบาลเบื้องต้นได้แต่ตอนนี้เธอไม่มีเลือดออกเราต้องรอประมาณว่าคุยให้ให้เขารู้สึกดีขึ้นนะแก พอตำรวจรถพยาบาลมาเขาก็จะมีเครื่องมือยกรถนะคะแล้วก็ดูปอดดูว่าอะไรหักนู่นนี่นั่นหักไหม สรุปเขาบอกว่ามีกระดูกหักแน่นอนแต่ไม่สามารถเคลื่อนย้ายได้ปกติเขาจะมีเครื่องมือของเขาเนี่ยแหละเพื่อที่จะเคลื่อนย้ายตัวผู้หญิงคนนี้ออกมาจากใต้ท้องรถ แล้วก็นำตัวผู้หญิงนะคะส่งโรงพยาบาลด่วน ระหว่างนี้นะคะพ่อเลี้ยงก็เห็นว่าทุกอย่างมันเรียบร้อยดีแล้วเนาะระหว่างที่สามีของผู้หญิงให้ข้อมูลกับตำรวจนะคะ พ่อเลี้ยงก็เอาเบอร์โทรศัพท์ของตัวเองเนี่ยให้เขาไปแล้วก็บอกว่าถ้าเกิดเธอต้องการพยานหรือต้องการอะไรเพิ่มเติมเนี่ยเธอโทรหาฉันได้นะ ผู้ชายคนนั้นก็เมมเบอร์พ่อเลี้ยงไว้เออแล้วพ่อเลี้ยงก็กลับมาบ้าน โอ้ยแกเอ้ย คือสามีเขาอะไม่เป็นอะไรมากเราคิดกันเองนะน่าจะแบบเหมือนโดนชนแล้วผู้ชายน่าจะกระเด็นออกไปด้านข้างอะแกแล้วก็ผู้หญิงอะเหมือนกับล้มลงมาแล้วก็เข้าไปในใต้ท้องรถแล้วก็ขาออกไม่ได้เขาจะใส่เสื้อหนังอะหนังแท้อะเวลาล้มอะ มันก็แกคิดดูดิเสื้อหนังไปแถกับพื้นอะแถแถกับพื้นอะโอ้ยแกเอ้ย ฉันไม่อยากจะคิดเลย หลังจากนั้นนะคะประมาณ สามถึงสี่ วันผู้ชายเขาก็โทรมานะคะโทรมาขอบคุณแล้วก็บอกว่าภรรยาเขา พ้นขีดอันตรายแล้ว เขาโทรมาขอบคุณว่าโชคดีมากที่วันนั้นอะเราไม่ได้ยกรถออกจากตัว ถ้าเกิดว่าเรายกรถแล้วดึงเขาออกมาเนี่ย มันมีกระดูกทิ่มปอดแน่นอน เออแล้วหลังจากนั้นเราก็ไม่ได้ข่าวเขาอีกเลย จนกระทั่งเมื่อไม่นานมานี้นะคะพ่อเลี้ยงได้รับโทรศัพท์บอกว่าเป็นผู้หญิงคนนั้นแหละเขาอยากมาหาเขาอยากมาขอบคุณด้วยตัวเองแล้วเธอก็มามาขอบคุณเขาก็เล่าให้ฟังว่าเขารักษาตัวเป็นปีสองปีเต็มๆที่เขารักษาตัว เขาไม่กล้าขับรถหรือนั่งรถใครผ่านมาถนนเส้นนี้เลยเขากลัวมาก สิรินก็ถามแล้วคนที่ชนน่ะ เป็นยังไงเกิดอะไรขึ้นเขาบอกว่าไอคนที่ชนนั่นน่ะตรวจร่างกายแล้วเจอสารเสพติดแล้วก็เมียนั่งอยู่ข้างๆแล้วก็มีลูกสองคนอยู่ด้านท้ายรถซึ่งตอนนั้นเราไม่รู้เลย เออเรามัวแต่ช็อกเรามัวแต่สนใจคนนี้ไงแล้วเรื่องมันก็ขึ้นลงขึ้นศาลไปตามระบบระเบียบนะคะแล้วร่างกายของผู้หญิงคนนี้กระดูกหักทั้งหมดสิบสามที่ และสภาพจิตใจแย่มากแย่สุดๆด้วยเวลามันผ่านไปอ่ะเขาก็รู้สึกดีขึ้นแล้วเขาเล่าให้ฟังว่าเวลาเขานอนอ่ะเขานอนไม่ได้เลยเขาจะผวาอยู่ตลอดเวลาพอได้ยินเสียงรถอะไรนิดๆหน่อยๆเอี๊ยดแอดเอี๊ยดแอดอ่ะเขาจะสะดุ้งสะดุ้งแบบสะดุ้งโหยงไปเลยอ่ะแก เฮ้ย ระหว่างที่เขาเล่าให้ฟังไปอ่ะเขาก็ร้องไห้สิรินฟังก็สิรินก็ร้องไห้คือแบบ เราก็ได้แต่ปลอบเขาจับมือเขาอย่างเงี้ยว่าเอ้ยมันผ่านไปแล้วนะทุกอย่างมันผ่านไปแล้ว ตอนเนี้ยเราโอเคแล้วนั่นแหละ มันเป็นอะไรที่แบบ ไม่มีไม่มีคำไหนจะมา ไม่รู้จะพูดอะไรวะเออ เกิดมาก็ไม่เคยเจออะไรแบบนี้ แล้วก็ไม่คิดว่าจะได้มาช่วยใครแบบเนี้ย ผู้หญิงเขาพูดมาคำหนึ่งว่า ถ้าวันนั้นน่ะไม่ได้พ่อเลี้ยงอ่ะเขาตายแน่ๆ เขาตายแน่ๆเขาขอบคุณมากๆ ที่ช่วยชีวิตเขา เออ ฉันฟังแล้วก็โหย ไม่คิดเลยว่าชีวิตหนึ่งของ Sirin และชีวิตหนึ่งของพ่อเลี้ยงอ่ะ จะสามารถช่วยใครได้อ่ะแก แค่เนี้ย คลิปนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ โอ้โหบัวอาเบียนโต บางทีอะไรหลาย ๆ อย่าง มันก็เหลือเชื่อเหมือนกันนะเว้ย Sirin ก็ไม่คาดฝันนะว่า ว่าชีวิตของเรา เฮ้ยมันจะเป็นประโยชน์กับคนอื่น มากขนาดนี้อ่ะ เออ ไม่คิดไม่ฝันว่ะ จริง ๆ